โอ้โหจิบ จิบเยอะไว้วันนี้ ถือว่าจิบเยอะเลยล่ะ ปกติจะมีแค่ช่วงแบบ ชั่วโมงสุดท้ายครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะครับ มืดอะ
ทำอย่างนี้ละลังไอโด
โอ้ยใหญ่
ไอโด
แม่งไอ้โด
เฮ้ยไอร่อนไอโด
ฮะ
จำอีเลย
ดำปีเลย ใหญ่เลยแหละ เดี๋ยวนะ หันไว้ ดำปีแล้วเฮ้ยมีเชือกนี่มา โอ้ยสวิง
ครับ
ไม่เป็นไร เอ๊ะไอโดดำ ไอโดดำ โอ้โห มันต้องอยู่ในนี้แน่เลยอีกตัวนึง ถ่ายกับกบด้วยดีกว่ามั้ย
ได้
กบอะไรเนี่ย
สุกสี เอาเบาเลยวะ
ตอนบ่ายเข้าไปต่อ
ชะโดตัวที่3นะครับ กบสุกสีนะครับ ไซส์น่าจะ3 โล ครึ่ง
3 โล
นี่ฮะ ดูกบนะครับสุกสีนะครับ เยี่ยมเลยใช้ดีผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแค่ใช้ดีเลยบอกต่อฮะ เยี่ยม นี่นะครับ กินกบสุกสีนะครับ
โอเค
ปล่อยนะฮะ
คือมาถ่ายรูปเปลี่ยนสีนะ อยู่ในน้ำแม่งเปลี่ยนสีดำแล้ว
เยี่ยม
แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะ
นี่นะครับ สุกสีนะครับ ใช้ดีจริงๆผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแค่ใช้ดีเลยบอกต่อนะครับ ผักตบมันน้อยนะไต่ แบบผักตบแบบเมื่อเช้าไงที่เราได้ตัวดำๆอ่ะ
ไอตัวดำ
อุ้ยเนี่ยไอโดเนี่ย
อุ้ย ใหญ่เนี่ย
ตัวดีนะมีไซส์ มีไซส์มีไซส์ อยู่แถวนั้นแหละ น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่นี่หว่า
ไม่ลึกตรงนี้ อืม อุ้ย โอ้ ไปดี
แรงดีแรงดี โลก็กว่า ไม่ต้องช้อนแล้วไก่
ฮะ
ไม่ต้องช้อนหรอก สุกสีแล้วนะครับ
ยกเลย ถ่ายรูปไอ้ถ่ายวิดีโอมั้ง
ไหน
โดนแล้วครับ โอ้โห
โลกว่า วันนี้ใช้กบสุกสีฮอตจริงๆนะครับ นี่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไ
ถ่ายวิดีโอครับ
ต่อ้นนะครับสุดยอดเลยวันนี้ นับไม่ถูกแล้วว่ากี่ตัว
ครับผม
นี่ฮะกบกระโดดสุกสีนะครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันครับ
สุดยอดนะครับ
โอ้โห คนละตัวปะวะ กินเหมือนคนละตัวเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองย้ำดูก็ได้
ได้ปะ ปกติผมจะต้องไปปลดเบ็ดให้พี่
ไอ้เหี้ยหลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้ว
ฮะ
นี่นะครับ ปล่อยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพนี้ก่อนยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง ไม่ได้เก็บทุกช็อตแล้วพี่ เดี๋ยว อีกที โอเค
ไปนะครับยังเปรียวอยู่ ของเขาดีจริงๆนะครับ
สุดยอด ยอมรับเลย โอเคดีกว่าพี่
เกะ
ใช่
เกะต้องเนียนๆนะ
ใช่แต่เมื่อกี้มันก็เนียนอยู่นะ
เมื่อกี้เนียนเลย
นั่นน่ะ ไม่ใช่หรอมันลอย ใบพัดลงแม่งหายเลย
ได้ยิน
เออ
เหี้ยมาอีกแล้วไอ้สัตว์ เมื่อวานกูก็โดนอย่างนี้นะ
เมื่อวานพยายามเอากบล่อมันไอ้กบตีนโตอ่ะ มารชมพู
กัดไหม
ไม่กัด ไม่ไล่ไม่อะไรเลย แต่ที่ผมเห็นครั้งแรกมันอะที่มันกัดอะมันอยู่สองตัวเอง แต่นี่แม่งเกินสองมันน่าเอาหายเลย มันไม่ไปไหนแล้วมันอยู่นี่แหละแต่มัน ไม่ขึ้น เนี่ย อยู่แล้ว
โอ้ยใหญ่เว้ย ไม่ใหญ่
โอ้ไม่ใหญ่ก็เอาแล้วปลาดำ อุ้ย
ตีจิบนะครับ
เดี๋ยว
ห่างเรือไก่
ช้อนหางดีกว่า
แป๊บนะเดี๋ยววนให้
เป็นไงเป็นไง
มันตายเกะ เดี๋ยวว่า ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร ไม่หลุดหรอ
โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว ตื่นเต้นเลย
ชอบเกะ ก็ไม่บอก <laughs> ใส่อ้นนะครับใส่อ้น yes
เย้ แท็กแท็กแท็กนะ เอาละ แจมโบ้
ไม่ดำเท่าไหร่
กำลังจับคู่ไง แต่มีคู่ที่มันดำตัวมันดำเลย
ตัวที่สองนะครับ บาจิบ จิบใส่นี้ก็เอาแล้ว
โอ้โห
เยี่ยม
วันตับวันตับ อ่ะเดี๋ยว ผมกล้องกัน
มาหาไอรอนนะครับจะเจอชะโดก็เอาไว้ก่อนละ สบาย
เดี๋ยว เลิศ perfect
ตัวที่สองนะครับ เยี่ยม ใส่อ้นอีกแล้ว
เดี๋ยวครับ
ตัวที่สองนะครับอุ้ย อะไรแบบนี้แหละ
เอ้ย เออใช่
ปล่อยนะครับ
เฮ้ยคิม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 
เดี๋ยวคันนี้ตายยากแรงดีไป
ไป
เยี่ยม
จอยครับ ฮะ ปลาจิบ อืม
ปลาจิบธรรมดา มาเห็นเขียน โอ้โหจะหลุดแล้วไอ้เหี้ยเกี่ยวตานี่เดียวเอง
เออ
ตัว
เออ
ปลาจิบก็โดนนะครับ
ถอยหลังก่อนชนถอยหลัง
ไอ้ตัวผู้ปากแหลมเก็บเลย
เดี๋ยวจะพึ่งยังไม่ต้องปล่อยหรอกเนาะ มันต้องมีขึ้นอีก
นี่นะครับ ปลาจิบนะครับ